นี่ โอ้ แอ๊บแบ๊วพู้นน่ะ ยะ พู้นน่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งดีๆ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
อ้าว เด็กน้อยขุดหลุมจ้า สวัสดีค่ะ หาวคัก ฝนตกนี่ พุ้น พุ้น ฝนลิ่นลิ่นนี่หาวดีอยู่นะ พุ้นน่ะ เอ้ย ตื่นขึ้นมาก็แม่นได้หยอกกันเลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอาบอลนี่ล่ะอยู่ไสวะ หืม นั่งบอนสิบ่นุ่มกว่านั่งตักพ่อติ พุ้นน่ะ อี ขี้อ้อนเอ้ย ยามมื้อแลงก็อ้อนแม่ตาย ยามเช้ามาก็อ้อนพ่อเสม พุ้น
เสียงหน่อย เสียงหน่อยค่ะ เอาเสียงคนสวยหน่อยค่ะ
ลูกสาวหล่าพ่อใหญ่เสม หน้ามึนทึน พุ้น ขาเตะอีก <laughs> พุ้นอะ พุ้นอะ สิปีนเข้าไปซ้าย โอ้ย โอ้ย
กองดวงใจ
นั่น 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 จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่ง เอ้ย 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 จักกะจี จักกะจี จุ๊บเหม่ง เอ้ย เอ้ย ปูบ่อนนอนไว้ให้นอน บ่ยอมนอนเลย เฮ้ย เสียงแม่เรียก เอ้ย เอ้ย หืม หืม หืม
มวยปล้ำ มวยปล้ำ มวยปล้ำระหว่างใบข้าว ปล้ำ ปล้ำเล็กน้อยเนาะ
เอากันเอาลง เอา เอา ไผสิเอาไผลงกันแท้ เอา เอาเลยใบข้าว เอาเลย เอาเลยใบข้าว เออ ล็อกคอ ล็อกคอตีเข่า ล็อกคอตีเข่า เออ ล็อกคอตีเข่า นี่ เอื้อ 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 มาแม่ เอื้อ โอ้ย อี อี โอ้โห ฝ่ายแดงลุก โอ้โห โอ้โห เสียงพี่ปี เอา จะไปไหม โอ้ ไม่ไป มาหาพ่อขึ้น นี่ กอดคอ ตีเข่า ตีเข่า ตีเข่าเลย กอดคอตีเข่า อุ๊ย ช้างบ่มีหัว ไปแล้ว ตามเขาไปอีกแล้ว ไปแล้ว ขยะบ่ทันได้เก็บเลย ถ้าแต่หยอกกันอยู่นี้ ไปอีกแล้ว ไปแล้ว ตามพ่อแล้ว วิ่งตามพ่ออย่างเดียวเลยจ้ะ พุ้น ไปไหนหนูไปด้วย เฮ้ย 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 ตั้งไง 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 มาพี่ มาพี่ มาเล่นลูกบอลพี่ มา มา มาลูกมา มาพี่ มา มา เออ มา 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 มาหาแม่พี่ มา มา มาพี่ มา มาเร็ว เอ๊ะ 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 อาจ๊ะเอ อาเช้าช่วย เฮ้ย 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 เอาของแม่ไปเล่น จุดุง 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 เออ นอนลง นอนลง เดี๋ยวไปเอาบอลมาก่อน เฮ้ย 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 เอา เอา ห่วงพ่อ เฮ้ย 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 อุ้ย อุ้ย <laughs> อุ้ย อุ้ย โอ้ย บ่ม่วนเท่าเล่นนำพ่อพุ้น <laughs> ไปซอยพ่อเก็บขยะแหละ มาพี่ พี่แม่ นั่น โอ้ย ลูกติดพ่ออีหลี วิ่งตามเขาอย่างเดียว ก็เบรกก็ไปยืนถ่าเขา เออดะ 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 ท่าวิ่ง ท่าวิ่ง หนูจะช่วยพ่อ ช่วยแบบไหนเนี่ย ช่วยแบบเสร็จเร็วหรือเสร็จช้า พุ้น ให้กำลังใจพ่ออีก จุ๊บจุ๊บเลย กิจวัตรประจำวันนะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องเก็บขยะจ้า เอ๋ย เอ๋ย มาพี่ มาพี่ พี่แม่ บอลนี่ล่ะแม่ เร็ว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  พุ้น บองสน ตามพ่ออย่างเดียว เยอะ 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 <laughs> โอ้ยเนาะ อยากเปิดคอกออกมาให้พ่อพาไปแล่นเล่นดีเนาะ คือสิไปดีเนี่ย ไปนำพ่ออาดลาดอาดลาดดีเนาะ เออ ติดก้นคัก พุ้น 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 วิ่งตามนะคะ แต่ไม่ชนนะคะ ถ้าเป็นบางเชือกนี่ชนแล้วนะนี่ อันนี้ไม่ชนนะคะ เดินตามเฉยๆ เจ๊ะ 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 มาหาบอลนี่ล่ะ มา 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 แน่ บ่มาอีก เห็นพ่อมา นี่แหม มาหาพี่น้ำเงินนี่แหม เร็วๆ มาหาพี่น้ำเงินเร็ว นี่พี่น้ำเงินถ่าอีหล่าอยู่นี่แหม เออ เร็วๆ เร็วๆ ต้องให้พ่อพามา ขุดจนเป็นหลุมหมดละมึงน่ะ มันตกบุ๊บเลยบัดนี้ มาพี้ ดัน เอ้ย เอา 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 เอ้ย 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 เอา เอาสินั่ง เออ เอาใหม่ เอาใหม่ลูก เอาใหม่ เอาใหม่ มันเด้งๆ น่ะ เออ เอาตี ตี ตีเบิ่ง เอามือตี ตีเบิ่ง โอ้ย จักจั่งใด โอ้ย เอ้ย เอ้ย แหบ เป็ดแหบตูด <laughs> นั่นแหม เขาให้เล่นลูกบอลน่ะแหม เนาะ เป็นไง อะไร ทำไมมันลูกใหญ่จังเลย พ่อ ทั้งอยากเล่นนำพ่อ ทั้งอยากเล่นลูกบอล เอ้า โอ้ย เอาอันใดดีวะ โอ้ย เอา เริ่มแล้ว เริ่มชินแน่แล้ว เอ้า คาบไปเลยลูก คาบเลย เออ ได้ไหม คาบเลย เออ เออ ได้ไหม ขาคาบเลย ความพยายามของเด็กน้อย เหยียบบ่อยู่มันเด้ง <laughs> เออ เออ นั่นน่ะ เอา ความพยายามจ้ะ เอ้ย เออ โอ้ มันเด้งออก เอ้ย มันเด้ง เออ เอ้ย ขนาดบ่ได้สูบเต็มเลยนี่
ปล่อยลมออก
หรือว่ามันอันนี้เกิน
ปล่อยลมออกอ่อนๆ มันนี่ก็ได้
อ่ะ นั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็ว ใส่แม่สิปล่อยลมออกให้จักหน่อย เอาเร็ว แม่นอันนี้ออกแล้ว เอา แม่ปล่อยลมออกให้อีกแล้ว เร็วๆ นั่งเบิ่ง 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 เร็ว เอาตูดมานั่งนี่แม่ โอ้ย ขาหลัง เออ นั่งดีๆ เออ นั่งลง นั่งลง เอา นั่งดีๆ เออ นั่น นั่งได้แล้ว อุ้ย นิ่ม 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 โอ้โห เก่ง <laughs> บอลมันกิ้งออก
พอดี
เอาหมอบ เอาหมอบ ให้หมอบ ให้หมอบเลย เอาใส่ขาให้นั่นสิฮู้เล่นเลยเด้ คันเอาใส่ขาให้สิฮู้ ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นหมอบ นั่น หมุนแล้วบัดนี้ โอ้ย นิ่มจังเลย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 นิ่มจังเลย พุ้น น่ะ เอ้ย <laughs> ขาหลัง โอ้ย ขาหลังนี่ไวแต่ว่า มานี่ เอามาเข้าบ่อนนอนนี่
มันปล่อย
มาเล่นนำบ่อนนอนเร็ว ต้องได้เฟียเขา
ตอนหลังก็นั่งแกะไปเลย
เอานั่งเลย นั่งเลย นั่น นั่น นั่น
เอ๊ะ
มักแฮงมุมนั่น ขุดจนเป็นหลุมหมดแล้ว
ขากำมันตัว
บ่ทันเป็น บ่ทันได้ชินปานใด บ่ทันฮู้จังหวะ นิ่มจังเลย เอาเข้าใต้ท้องกันตัว โอ้ย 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 เอาเข้าใต้ท้องแหม
กกไข่มา กกไข่
เอาหมอบคือกันกับหมอบพ่อเสมน่ะแหมลูก กวมไว้น่ะแหม นี่ โอ้ แอ๊บแบ๊วพู้นน่ะ ยะ พู้นน่ะ อ่ะ นั่งดีๆ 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 อ่ะ นั่งดีๆ แอ๊บแบ๊วก่อน นั่งดีๆ แอ๊บแบ๊วก่อน นี่ โอ้โห ขาหลังมาแล้ว โอ้โห นัวเนีย นัวเนียเลย นี่แน่ <laughs> ขาหลัง <laughs> เอาเข้าขาไหม เอายกขาขึ้นเนี่ย พู้นอะ เอามือกอดไม้ไว้อีก ไปแล้ว ไปแล้ว บอลไปแล้ว บอลไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เลี้ยงลูกไปแล้วค่ะ ไปแล้ว โอ้ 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 เออ จั่งซั้นตั่ว <laughs> พี่ปีเห็นน้องเล่นบอลนะ ความเป็นห่วงของพี่นะคะ กลัวน้องล้มนะ กลัวน้องเจ็บ เนาะ คนกำลังเล่นม่วนๆ เนาะล่ะ พี่ปีนี่ เอาไหม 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 มาแล้ว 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 เฮ้ย
เรียกบอลมา
รู้สึกว่าลูกบอลมันจะใหญ่กว่าหนูไหม <laughs> เออ พู้น เลี้ยงบอลมาเขาว่า เตะไป เตะไป พี่ปีเล่นนำ บ่เล่นแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจจ้า ต๊ะเอ๋